สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ ฮุบฮุบฮุบ ออกกำลังกายกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า แต่จะย่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 หันมาทางนี้นิดนึง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ ทำต่อเนื่องได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง ลองไปทำดูนะคะ จะได้รู้ว่ามันเหนื่อยมากๆเลย